สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ก็พบปะกับสาวดำพารวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 16 นะคะ ตอนเย็นแล้วก็ ถูกหวยกันละ ก็รวยกันแล้วบางท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยก็ได้นะคะ แล้วก็บางท่านก็อาจจะถูก 3 ตัว บางท่านก็อาจจะถูกลอตเตอรี่ หน้า 3 ตัวหรือว่าหลัง 3 ตัว หรือบางท่านอาจจะถูกลอตเตอรี่ท้ายเลขท้าย 2 ตัวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญภาวาสนาของเราที่ทำเอาไว้นะคะ ส่วนสาวดำก็มีหน้าที่หาตัวเลขมาให้ FC ได้ พิจารณากันนะคะ เอาเพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นเลขสรุปนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลา แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เขียนไว้แล้วว่าเลขสรุปด่วนนะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะ ดวงใครดวงมัน บางทีอาจจะเป็นอยู่ในนี้แหละทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าแล้วแต่คนที่จะชอบว่าจะเจาะเอาตัวไหน นะคะ อันนี้คือเป็นหลักฐานความจริงว่านี่คือเลขสรุปนะคะ แต่สาวดำก็ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ท่านเห็นท่านแคปไว้ก็ไปดูมันน่าจะชัดเจนอยู่นะ ดูดีๆ <laughs> นะคะ เลขสรุปผ่านไปแล้วแคปแล้วใช่ไหมคะ แคปแล้วนะคะ ผ่านไปแล้วแคปแล้วมาแคปแล้วทีนี้เป็นใบต่อไป ใบใหม่ต่อไปนะคะ อันต่อไปเนี่ยค่ะ ชัดเจนเลขอาม่า นะคะ เลขอาม่าชัดเจนไหมคะ นี่เอาอย่างนี้เลยเนี่ยชัดเจนดีนี่เนาะ ชัดเจนดีเอา นี่นะคะ ทางไหนดีทางนี้ไหม ทางนี้กับทางโน้นทางไหนดี ซ้ายขวาทางไหนดีจะได้เห็นชัดๆทางนี้ก่อนไหม โอเค นี่ค่ะ706 2ตัว06แล้วก็37ของอาม่านะคะ ทีนี้เราก็ไปใบอื่นต่อไปนะคะ นี่คือเลขสรุปนะคะ นี่เลขของพ่อปู่นาโคค่ะ พ่อปู่นาโคนะคะ แคปเลยนะคะแคปเลยไปไวเลยแคปเลยจ้า ไม่ต้องให้สาวดำอ่านเนาะเพราะว่าตัวใหญ่เรา นั่นเลยบอกนั่นเลยนะคะแคปเอาไป คัดเอาของท่านเลยนะคะ เป็นเลขสรุปนะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะ อย่าลืมนะคะวันที่22จะถึงเนี่ยไปเป็นกำลังแรงใจให้กับสาวดำพารวย นะคะ22นี้ก็ไปแสดงที่ โรงเรียนบ้านของเจ๊แดงบ้านบากนะคะ งวดที่ผ่านมาขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้กับเย็นจิตพอทีวีนะคะ FC ทุกท่านเลยนะคะน่ารักมาก ไม่ดื่มกันตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่มีทะเลาะเบาะแว้งกันเลยขอชื่นชมด้วยความจริงใจนะคะขอชื่นชมด้วยความจริงใจนะคะ เอาล่ะวัน ที่22ที่สนามโรงเรียนเจ๊แดงบอกว่า เอื้อยพี่เย็นจิตอันจัดให้แดงเพิ่มอีกชั่วโมงหนึ่งเด้อเพิ่นว่า บ่เป็นหยังดอกค่าตัวเดี๋ยวสิขอ FC ให้ว่าซั่น <laughs> ค่ะ บอกเลยว่านั่งเลยว่าโอ้ย เอื้อย66ปีแล้วเด้ตั้งแต่2ชั่วโมงนี่ก็พอลิ้นห้อยแล้วเด้ซั่นเพิ่นว่าบ่ห้อยดอก ห้องอันเพิ่มอีกชั่วโมงหนึ่งเด้อพี่ซั่น ค่าตัวบ่ยากดอกเดี๋ยวอันเจ๊แดงสิอันขอ FC ให้ดอกมีแต่คนใจบุญดอก FC เจ๊แดงว่าซั่นเพิ่นว่า เอาจัดให้แต่ว่าไผสิได้หามไผเข้าโรงพยาบาลก็บ่ฮู้กันละเด้อเป็นลม <laughs> ตั้งแต่มื้อนั้นได้หามเจ๊แดงเข้าโรงพยาบาลเด้ค่ะมื้อนั้น เต้น หลายมันหลายม่วนหลายนั่นวันที่12เนี่ยบ่แม่นเย็นจิตสิเป็นลมเทิงเวทีบ่3ชั่วโมง <laughs> มื้อนั้นขนาดบ่ได้ฮ้องลำซิ่งเด้นี่ วันที่22เพิ่น ขอลำซิ่งว่าซั่นโอ้ยมาสั่งว่า อ้าวบัดนี้สิได้เล่งเพลงลงลำวงลำฟิตเช็คเป็นชีวิตแล้วแนวของน้อยจนใจบ่สิแพง ลำซิ่งเนี่ยโอ้ยหายใจบ่ทันดอกพี่น้องเอาเดี๋ยวจัดให้วันที่22ค่ะแคปเอาเลยนะคะ แคปเลยแคปเลยพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห้าง นี่เลขย่าแก้วอ่อนปู่หนองจอกนะคะ แคปเลยจ้า แคปแล้วเนาะคือแคปเร็วแต่คือเอาลงเร็วแถบมันว่าอีกละนั่งก็ยืนไว้ถึงด่วนแล้วเนี่ยล่ะ เอา <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้าบ่แคป อ่ะเห็นบ่ บ่เป็นหยังแล้วเนาะเพื่อเงินเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่มให้เพิ่มค่าตัวให้ เพิ่นเพิ่มอีกชั่วโมงนึงเป็น3ชั่วโมงเจ๊แดงว่า เอา จะออกหัวออกก้อยแต่เบิ่งเลยวันที่22นี่ ความมันไม่เคยปราณีใครนะคะ ว้ายทั้งห้องทั้งมันทั้งดีดทั้งดินนั่น บ่ลืมฮอด เวลาลงพู้นแหล้ว <laughs> บ่ได้คิดว่าเจ้าของ66ปีแล้วนาง ดนตรีขึ้นนี่มัน คันดนตรีขึ้นเครื่องเสียงดีๆตู้หลายๆทึมๆขึ้นนี่ว้าย ลืมฮอดอายุ ลืมฮอดความเฒ่าความแก่ไปแล้วนางนี่แล้ว บาดนี้ก็ FC ผู้เต้นอยู่หน้าฮ้านก็ลืมคือกันล่ะนางพาม่วนเนาะ <laughs> อ่ะแคปเลยจ้ะ อ้าวแคปเลยนะคะอันนี้มาปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ เอาเลยนะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ตาเกี้ยงค่ะ อ้าว เรียบร้อยโรงเรียนจีน พ่อปู่พญาสุบรรณนะคะ559 2ตัวให้59เลขล่างให้14มีเท่านี้แล้ว <laughs> อ้าว559 2ตัว59บนนะคะล่าง14เม็ดเดียวค่ะ พ่อปู่คำดีแม่ย่าจำปาทองที่ภูมิบ้านหนองผือนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มา409 2ตัว40 49 09และเลขล่าง14ค่ะ อ้าว แคปแล้วเนาะ แต่นั่งเว้าบ่ทันได้จบแคปได้แล้วมันบ่ได้ยากได้แคปเนี่ยเอา อย่าจมที่ละว่าแคปบ่ทัน ว่าอย่าไว้หลายแคปบ่ทันว่าซั่นสร้างว่าแต่เอาแคปได้ไปนี่1 2 3ค่ะ908 079เลขสวยทั้งเลยนะคะ พ่อปู่เจ้งนี่นะคะไอที่ว่าแถวข้างล่างก็สาวดำ เนี่ยค่ะ แถวข้างล่างนะคะ90 79 07 08 98รวยรวยรวยเพิ่นมารางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อพี่น้อง พ่อปู่คำแสนสิริจันทาเป็นพ่อปู่เป็นชื่อของพ่อปู่388ชื่อใหม่ท่านนะคะ พ่อปู่คำแสนสิริ จันทราพ่อปู่คำแสนสิริจันทรานะคะ เห็นไหมเลขสวยไหม แทมได้ละแลมแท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 ม แม่ยาบางบทค่ะ ใครอยากจะได้ครีมนะคะ ตอนนี้สาวดำก็รับครีมมา100 กว่าตลับนะคะเพื่อที่จะมาให้กับ FC นะคะ ถูกหวยรวยเบอร์อย่าลืมสั่งครีมไปใช้นะคะสาวดำใช้ครีมนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 24ดังใช่ไหมคะ25 26ลงใต้ก็นั่นแหละค่ะได้ใช้มาตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ไม่เคยเปลี่ยนครีมและไม่เคยเปลี่ยนแป้งไม่เปลี่ยนแป้งไม่เปลี่ยนครีมใช้ยี่ห้อนี้มาจนเท่าทุกวันนี้จนอายุ66ปีนี้ค่ะ นะคะเนี่ยนะคะทานะคะ ทามาลำคอเนี่ยเวลาทาเขี่ยเขี่ยไม่ทั่วลำคอค่ะ แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นแล้วก็กดเอาแป้งกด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 ทับเลย นะคะเนี่ยอย่างสาวดำเนี่ยเขียนคิ้วทาปากแต่งหน้าไว้ตั้งแต่ตอนเมื่อตอนกลางวันเนี่ย ตอนนี้สาวดำก็อาบเฉพาะช่วง นี้ลงไปหาเท้านะคะใบหน้าไว้อย่างนี้แหละพรุ่งนี้เช้าสาวดำถึงอาบล้าง แต่บางคนอาบน้ำล้างก่อนแล้วก็ทาครีมนอนเช้าขึ้นก็แตะแตะแตะ อย่างนี้แหละค่ะ ครีมของสาวดำคนที่เคยใช้ก็รู้ดีเพราะคนที่เคยใช้ก็ยังสั่งกับสาวดำอยู่ตลอดนะคะ ค่ะ สั่งกับสาวดำอยู่ตลอดนะคะ ชุดละ 1,200 บาทท่านใช้ครีม เบอร์อะไรบอกด้วยนะคะใช้ครีมเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะ หลายท่านทักฟันแท้นะคะไม่ได้ใช้ฟันปลอมนะคะอ่ะ ฟันแท้ค่ะ ฟันแท้สาวดำใช้เกลือมาจนเท่าทุกวันนี้นะคะ ใช้เกลือแปรงอย่างนี้เลย นะคะ ใช้เกลือแปรงฟัน นะคะ เวลาจะไปไหนไม่เคยทิ้งเกลือสาวดำจะเอาเกลือใส่ถุงอ่ะพลาสติกหนาๆน่ะใส่เป็นถุงใหญ่ไปเลยก็เอาออกมาใช้ นะคะแต่ยาสีฟันก็มีเหมือนกันแต่ว่าสาวดำจะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าใช้เกลือเนี่ย มันจะไม่มีกลิ่นปากนะคะเพราะเกลือเนี่ยมันเค็ม อันไหนเน่าๆเหม็นๆเค็มๆเนี่ยเอาเกลือเทลงไปนี่มันจะหายเลยนะคะสมมติว่ากองปลาที่มันเน่า น้องไก่น้องหมาน้องแมวอะไรที่ตายไม่มีคนดูแลไม่มีคนนั่นเนี่ยเอาเกลือไปเทลงนี่แมงวันไม่มีตอมค่ะ ปากของเราเนี่ยไม่รู้ว่ากินอะไรบ้างตั้งแต่เช้ายันค่ำจนนอนพอนอนหลับแล้วเนี่ยมันก็จะมี จะอ้าปากพูดแม้แต่ตัวเราบางทีก็ยังได้กลิ่นปากเราเนี่ยนะคะท่านใช้เกลือก่อนนอนนะคะเอาเกลือมาแปรงค่ะแปรง ปากเราเนี่ยแปรงแล้วก็บ้วนปากแล้วก็นอนเนี่ยเช้าขึ้นมาไม่มีกลิ่นปาก ตื่นขึ้นมากลางคืนพูดออกมาก็ไม่มีกลิ่นปากท่านลองถามคนที่นอนใกล้ชิดตัวท่านนะคะว่ามีกลิ่นปากไหมถ้าท่านใช้เกลือใช้ทุกวันก่อนนอนเช้าขึ้นก็ใช้เกลือก่อนนอนใช้เกลือไม่มีกลิ่นปากแน่นอนและฟันเนี่ยฟันนี่ก็จะขาวแล้วก็จะไม่เหลืองนะคะ นี่แหละสาวดำใช้มาตั้งแต่พ่อแม่พาใช้จนอายุ66ปีเนี่ย ไปที่ไหนเห็นกลางวันกลางคืนก็จะมีคนทักเรื่องฟันเนี่ยนะคะ ฟันสาวดำนี่แข็งแรงนะคะแล้วก็ขาวนะคะ บัดนี้พ่อปู่ ศรีสุโธค่ะ483ให้ท่านให้วันที่3นะคะ ให้วันที่3เนี่ย และเลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกว่าให้ทิ้งทวนงวดสุดท้ายค่ะ นะคะ ทีนี้ก็ อันนี้เลขสรุป นะคะเลขสรุป โอ้ยมองไม่เห็นเนาะ409 906 518 835 907นะคะสองตัวก็มี3509 4907 1817 5906 83ค่ะ นี่นะคะ ดูเลยจ้า ก็สั่งได้นะคะครีมนะคะ ค่ะตอนนี้สาวดำก็สั่งมาเป็น100ชุดแล้วเพราะว่ามี FC สั่งมากันเยอะมากชุดละ 1,200 บาท ชุดเล็กนะคะ ค่ะถ้าชุดใหญ่ก็จะมี ได้สี่ตลับครีม4ตลับและแป้งท่านก็บอกมาว่าท่านใช้แป้งเบอร์อะไรเป็นกระปุกนะคะแป้งกระปุกใหญ่นะคะอันนี้ค่ะ ชุดเน้น35 36 25 28 94 95 48 46เน้น98เนี่ยค่ะ เลข ตัวรองชุดกันก็คือ38 34 97 26 24 45ค่ะ นี่นะคะแคปเลยจ้า เลข3ตัวค่ะ3ตัวพิเศษเน้นเลย162 146 3ตัว นะคะ2ตัวก็มี37และ32จ้า ขอทุกท่านโชคดีนะคะกับตัวเลขวันนี้ นะคะ สาวดำ พูดตรงอยู่แล้วค่ะ สาวดำใช้แป้งใช้ครีมยี่ห้อนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 26 27ค่ะมาจนถึงปีพ.ศ. 2565ไม่เคยเปลี่ยนใช้สาวดำใช้มานานบางทีเป็นเดือน2เดือน3เดือนถึงได้ใช้นะคะใช้ก็กลับมาเนียนมาสวยเหมือนเดิมนะคะตอนที่สาวดำปฏิบัติธรรมตามที่พ่อปู่ศรีสุโธบอกอยู่สวนธรรมนะคะไม่เคยแม้แต่ได้ส่องกระจก นะคะ3เดือนไม่เคยได้ส่องกระจกเลยต่อมาก็ เข้าไปบ้านบ้างออกไปสวนธรรมบ้างก็ไม่เคยได้ทาแป้งไม่เคยส่องกระจกนี่6เดือนเต็มๆค่ะ นะคะ หน้าโอเคมันก็จะมี คล้ำบ้างนะคะตั้ง6เดือนนะคะ พอจะไปออกรายการทีวีเนี่ย 3-4 รายการที่เขาจองมาสาวดำก็ถึงได้ใช้ทา 2-3 วันแล้วก็ไปออกรายการแล้วกลับมาอยู่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้กลับไปออกรายการอีกนะคะแต่ตอนนี้สาวดำออกจาก ชุดขาวแล้วเนี่ยแต่ก็จะใส่ปฏิบัติอีกก็ได้แต่สาวดำ ออกจากชุดขาวนี่หมายความว่าเรากำหนดเราอธิษฐาน6เดือนนะคะมันเกิน6เดือนแล้วเราออกมาแล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่อีกปฏิบัติอีกก็ได้แต่ไม่ใช่ตั้งจิตอธิษฐานเป็น1เดือนนะ3เดือนนะ6เดือนนะไม่ใช่นะคะ สามารถแต่งตัวเขียนคิ้วทาปากได้แล้วทุกวันนี้นะคะ อันนี้เลขของคุณยายนางนะคะ นี่นะคะเลขของคุณยายนางนะคะ ชัดเจนนะคะนี่นะคะเลขเน้นก็คือ85กับ ขอโทษจ้ะเลขกัน85แล้วก็35แต่เลขตัวเต็งของท่านก็มี11นะคะ1 1 4 1 5 1 8 ล่างก็จะเป็น 00 06 07 08 86 นะคะ ตัวเด่นตัวเน้นฟันหางเดียวขอหลอก็คือ 518 คุณยายนางโทรมาบอกด่วนนะคะ เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นคุณตาทองสุขนะคะ คุณตาทองสุขนะคะไม่มี0ไม่มี1ท่านจะเน้นไปที่3 9 แล้วก็2ค่ะ นะคะนี่ตามนี้นะคะ นี่นะคะตามนี้นะคะเรียกคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะ เห็นไหมคะ <laughs> เห็นชัดไหมชัดไหม ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขงวดนี้ แล้วโชคดี เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวดำที่จะลงให้นับต่อจากนี้ไปก็จะมีโอกาสได้ไปหาตัวเลขหลายๆที่มาฝาก FC ของตัวเองได้แล้วนะคะพอปู่ท่านอนุญาตแล้วนะคะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า